พยายามปกหลังมันไว้เรื่อยๆนาๆ ปกหลังมันนาๆให้มันแบบว่าบ่นะ เป็นไดหลังแหละเดี๋ยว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 เป็นได อืม เห็นแล้วครับพี่น้อง อู้มีแต่บักเอฟเอฟเลย
กระปูตัวหนึ่ง
สุดเท่านั้นเลยฮะ
กระปูน้ำตัวหนึ่ง
โอเคโอเคฮะ ใส่กระสอบไว้ ครับมือนี้ จะใส่แงบกบนะครับ ตุ่มกบ ยาม หนาหนาวนะครับ เพราะว่ากบมันลงหวยลงหองนะครับ กำลังพยายามอยู่ครับตอนเช้านะครับ บ่าวรัฐล่องโขงคือเก่านะครับ <coughs> ทางลงห้วยนะครับนี่ ช่วงนี้ก็คือเกี่ยวเขาแล้วนะครับ กบเขาว่ากบมันจะลงไปโฮมนะครับ โฮมห้วยโฮมหอง โอ้ ตรงไหนตรงหน้า เลิกบ่ เออ ทางสุดยอดเลยครับ ทางเข้าไป เออน้ำน้ำเป็นบุงเป็นบุงอยู่กัน นี่แหละจริงๆ อ่าถึงจุดหมายแล้ว พยายามปกหลังมันไว้เรื่อยๆนาๆ ปกหลังมันนาๆให้มันแบบว่าบ่นะ เป็นไดหลังแหละเดี๋ยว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 เป็นได อืม เห็นแล้วครับพี่น้อง อู้มีแต่บักเอฟเอฟเลย
กระปูตัวหนึ่ง
สุดเท่านั้นเลยฮะ
กระปูน้ำตัวหนึ่ง
โอเคโอเคฮะ ใส่กระสอบไว้ นี่ อืมนี่ละ ช่วงนี้มันลมเขาเอิ่นว่าลมรองเนาะยามหนาว ยามน้ำหมอกลงนี่ กบมาห่มอยู่นี่เบิด อย่างหน่อยหลังหน้าโตก็ คือว่าสุดยอดนะครับนี่เป็นเป็นเป็น บุงน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็น้ำจะเหลืออยู่ข้างว่างแบบนี้แหละครับ นะ หญ้าแฝกนะครับ จะนอนชาวบ้านมันก็จะมาเกี่ยวไปไผ่หญ้านะครับ ไปมุ่ง เชียงหน้ามุ่งนั่นมุ่งนี่เพิ่นเป็นไดลัง เออลังนี้ยังคือเก่า
อืม แต่ปลาเค็งยัง
พยายามปกสีทั้งๆนะนะไว้เอาหญ้าแห้งหญ้ายังปกไว้
เออมันบ่มีหยัง
เอาปกเพื่อยังเพื่อเนี่ยนั่น ลังนี้บ่ถือพี่น้องโอ้หกเป็นแต่ถือเนาะ แต่ว่าลังเถือกบมันบ่อยู่หม่องนี้มันก็บ่เห็นนะครับ สาใหญ่เด้ฟ้าใหญ่เด้บ่ได้ใส่บ่
บ่บ่ได้ลง
จังลงสาตัวนั้นอีก สาตัวนั้นก็หลายเด้
มีร่างสุดท้ายแล้วก็ไป
ช่วงน้ำแกงขึ้นนะครับ น้ำขึ้นมาหอดได้แถวนี้พี่น้อง น้ำมันออกมาจากห้วยนะครับช่วงหนาฝนนะครับ เป็นได้ลัง มีไหมมีไหม
เงียบอิ่มสิน
ต้องปกไว้สินะนะ กับโบแมนว่าจะมีแต่ผู้เดียวใส่นะครับ มองนี่ก็คือ กันหลายคนมาใส่คือกันนะครับโศกไฟมันมันคือกัน ครับ ว่ากบช่วงนี้มันกะ ก็คือสมัยแต่พอแต่แม่เพิ่นสมัยแต่พอแต่แม่นี่หลายแต่ก่อนเอาเบ็ดกบมาใส่ย่าม ย่ามหน้านะโอ้แถวนี้ มันหลังเลี่ยนหลังนะครับ แต่ช่วงหลังมากก็จักมันไปตาม กาลเวลาละ มันก็บ่ค่อยอยากเหลือหลายกบก็ได้ ก่อนใส่หลายมวนอีหลี ใส่เบ็ดเอา ร่องรอยการใส่นะครับ คือว่าแหละน้อง น้องแต่ละน้องนี่ มีเบ็ดกุญแจหมองร่องรอยการใส่นะครับ บอกผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งนะครับแต่ละมือครับ มาใส่สลับกันใส่ นี่เป็นเวิง เป็นเวิงท่ามนะครับท่ามของ ลำห้วยแซงนะครับจุดนี้ <coughs> นี่มีแต่หมอง หญ้าจังสีนี้
โอ้ย
เป็นได้หลัง
ก็ซ้ำโปมือนี่
ฮะ
ก็ซ้ำโปมือนี่
จำปูมือฮะปูมือเก่า ฮะ ไทยก็บ่ถือตัวเนาะ ไหน
แหนมเห็นอยู่มันอยู่ทางไหน
กบกับกระปู
นี่
อืม
ตัวน้อยๆ
ยามันแต่ได้กระปูไปนำ ถือว่า กระปูนี่ยอมรับเลยครับเขาดี ที่หาเหยื่อมาใส่ที่ดีๆเหยื่อแบบ นั่นใส่เอากระปูน้ำนะ เห็นบางเจ้าเขาใส่ได้กระปูเต็ม ตุ่ม <coughs> ตัวนี้จะเป็น เป็นฝายนะครับ
สามหลัง
เดี๋ยวจักหลังเหรอ
สี่หลังสาม
เดี๋ยวที่คำมาซา โอ้หนามบกนก นี่จะห้อยตีนนกเลย นกมันมาหากินปลาน้ำขอน หากินปลาน้ำขอน หากับพ่อได้อยู่ได้กินนะครับ เพราะว่ามันก็ มันบ่ได้หลาย อย่างน้อยได้เศร้าละโตสองโตก็ยังพอได้ปนได้แกง ไปได้ลัง
นี่เลย
เออลังนี้ก็มี
ตัวใหญ่
นะอ่ะทำนี้ก็โอเค ครับ ตัวใหญ่ก็ถือว่าโอเคละทำนี่ โอ้ตัวนั้นตุ่มเงี้ยงไผ่ ดังอันนั้นไผ่ อันนี้ที่เขาใส่นั่นมั้งของไอเบะบ่
บัว
เขาใส่
ตรงนี้
กองงูบ่
เขาหัวไป
กองหนูยังก็ใส่ริมน้ำวะ
มันเป็นหอยลงอยู่
อืม บ่ว่าแต่หนูแหละตัดอย่างอื่นมากอะ
เออปลาไปหันแหละ
เขามีเหยื่อยังไง เขาเงียบบ่หอยบ่
บัว บัว
ก็บ่หอย
มันสวยใจ
โอ้เอากล้วย กล้วยโมเมนหนูนะเขาใส่เอาอย่างอื่น เอากล้วยล่อ นะครับ อ่ะ ไปเรื่อยๆ ดู น้ำขอดด้วยน้องตัวนี้ ตัว
โอ้ยมีแต่กระปู
นั่งนี่มีแต่กระปูบ่ ปูกับอักปู
หาโต
โอ้กระปูหาโตพอดีงามเลย ปูมีแต่โตงามๆเลย ไปใส่ตำบักหุ่งกับสุดเท่านั้นเลย ห้อยตีนนก
ตีนนู้นตีน
หึ
ปอบนะให้ตีนนู้น
บ่ นะ
ที่จะมีเมียไม่ใส่กันนี้
อือ จะไปหาอันนั้นเนาะ แต่พ่อได้อยู่ไหนใส่เทียมสิ ทั้งผุ่นเด้ ผุ่นบุงทั้งผุ่น
จะเอาใส่เบ็ดใส่อันนี้
บ่แล้วไปใส่เบ็ดใส่ตุ่มกบหัน ได้เบิดคือกันแหละแถวนั้นก็ได้
หลุดหลุดเข้าไป
นี่รถเขา เขามาลงหวยมั้งเขาหาปลา ลงแห่ลงหมองเขา ไป
ตัวซ้ำเกียรติอีโมอีกตัวหนึ่ง
เขียนหมูเอา จำได้ก็เอา กบหน่อย ถือว่าโอเคอยู่ซ้ำนี่ ครบแล้วบ่
อืมเจ็ดลัง
อ่าโอเคครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ
สี่ตัว
เดี๋ยวจะโตนะ
สี่มั้ง
บ่
เดี๋ยวยังไปเทเบิ่งอยู่เท่านั้น
เบิ่งน้ำคอนนี่นี่นะนะนะนี่นี่
บ่มีบ่มี
ฮะ
ผมนี่แหละซาหมู่บ้าน
นกที่มันกินนี่
มันเหลือน้อยเดียวก็เลยซาเลย
โอ้มันเขาเอาแล้วท่านสบาน พวกปลามันแนบเขาที่แนมเห็นอยู่ ครับ ไปออกเดินทางกลับบ้านมา สำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวรัฐล่องโขงนะครับ มาหายำ ตุ่มกบ หรือว่าแงบ แต่ก่อนเขาเอิ้นแงบนะครับแงบก็จะเป็นรูปร่างสารเอาแต่คู่มือเนี่ยง่ายๆครับ ไปเอาตามร้านค้าเพิ่นโหลด ถ้าบ่ได้มีฝีมือกะเฮ็ดเอาเอง นะครับ ไปซื้อตะข่ายยางมาแล้วก็มาอ้อมใส่เฮ็ดง่ายง่ายๆนะครับ แต่สมัยก่อนเฮ็ดนั่นแงบนั่นเป็นไม้ไผ่นะครับ เป็นไม้ไผ่นี่ เคยใส่ตอนเป็นเด็กหน่อยแต่ก่อน หลังละสี่โตก็ถือเลยครับสี่โตห้าโตโอ้บอกนี่เป็นตะเนินเด้อเวลาใส่ มือใหม่ยังมาใส่อีก เอาสำนี่ก็หาอยู่หากินก็ได้พออยู่พอกินได้พี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิป นะครับ ที่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับบ่าวรัฐล่องโขงขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ นะ